สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องนะครับ RD Used Car นะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ต้น Used Car นะครับนะศูนย์จำหน่ายรถมือสองนะครับเสรีไทย 64 สุดซอยนะครับ วันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถกระบะนะครับนะยี่ห้อ Toyota Vigo Champ นั่นเองนะครับเป็นตัว Smart Cab นะเป็นตัวแคปยกสูงคันนี้นะครับเกียร์ธรรมดานะฮะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ นะคันนี้ก็จะเป็น Toyota นะครับ Vigo Champ 2.5E Smart Cab Prerunner นะครับนะปี 2014 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องดีเซล D4D นะฮะ VN Turbo ด้วยนะครับนะคันนี้ก็ราคาขายอยู่ที่นะครับ 425,000 บาทนะครับ 425,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 เท่านั้นเองนะครับนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับนะมาพร้อมในเรื่องขุมพลังดีเซลนะครับเดิมจากโรงงานนะครับ นะเครื่อง D4D นะครับ VN Turbo ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 144 แรงม้า สวยๆกันอย่างนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับนะรายละเอียดของรถเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับกระจังหน้านะครับเป็น 3 ชั้นนะครับนะสีเทานะครับมีตัวขอบเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็ในส่วนของโลโก้เองก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันใหญ่ๆกันอย่างนี้ ในส่วนของไฟนะครับไฟไฮโดรเจนหรือไฟหลอดไส้นะฮะใหญ่แบบนี้เลยนะครับนะเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับคู่หนึ่งนะฮะด้านล่างสเกิร์ตหน้านะครับสวยๆเลยสีดำนะคันนี้ดุๆสีดำสวยๆนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับตกแต่งในเรื่องของโปงล้อซุ้มล้อนะครับนะยื่นออกมาสวยเลยนะครับนะ สวยกันอย่างนี้เลยในเรื่องของตัวล้อนะครับนะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของล้อ ขอบ 16 นะครับนะยางของโอทานี่นะครับปียางปี 21 นะฮะยางใหม่เลยนะฮะ ดิสเบรกคู่หน้าสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของซุ้มล้อภายในนะครับ เบ้าโช้คเดิมน็อตไม่ขยับนะครับตรงนี้น็อตไม่ขยับเลยนะครับสีดำนะฮะคันนี้ถัดบันไดล่างเป็นสีเทานะครับ สีเทานะฮะ นะครับสวยเลยเป็นรถแคปนะฮะคันนี้แคปเลยนะฮะในส่วนของกระจกมองข้างนะครับนะคันนี้กระจกมองข้างนะฮะเป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ปรับปิดไฟฟ้ากันสาดติดให้ด้วยนะครับ นะกระจกเดิมจากโรงงานนะครับนะ กระโปรงหน้ามีจมูกนะครับบ่งบอกถึงเครื่องดีเซลนะครับ หลังคาสวยๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขนแมวนะครับในส่วนของกระจกนะครับด้านข้างเป็นกระจกแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับมีตัวสัญลักษณ์ของ Toyota อย่างชัดเจนนะครับเป็น auto alarm ด้วยนะฮะด้านหลังด้วยก็เป็น นะครับนะกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะ กุญแจรีโมทนั่นเองนะครับซุ้มล้อในส่วนของที่มือจับเป็นโครเมียมแล้วก็มีตัวกรอบเข้ามานะครับนะกันเล็บกันรอยขีดข่วนตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งเข้าให้มาแล้วนะครับนะเครื่องยนต์ก็จะเป็น VN Turbo นะฮะ Hilux VN Turbo นะครับ ในส่วนของภายในนะของตัวรถคันนี้นะครับนะซุ้มภายในของตัวรถมาพร้อมในเรื่องของตัวเบาะหนังทั้งสองฝั่งนะครับเป็นเบาะหนังปรับมือทั้งสองนะครับนะในส่วนของรายละเอียดของตัวรถเนี่ยก็สามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับหัวน็อตไม่ขยับสติกเกอร์อยู่ครบนะอยู่ครบนะครับ นะเสา B นะครับโครงสร้างตรงนะครับตามแบบของโรงงานนะฮะไม่มีประวัติการชนจากด้านข้างนะครับรอยอาร์ตนะฮะเรามาดูรอยอาร์ตกันนะครับ รอยอาร์ตนะครับดูนะฮะรอยอาร์ตเดิมนะครับอาร์ตเดิมนะครับ ไม่มีการดัดแปลงนะครับในส่วนของหัวน็อตนะครับยึด ในส่วนของบานประตูนะครับเห็นกันชัดเจนนะครับ นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับไม่มีรอยไขนะครับไม่มีรอยขยับเลย เดิมๆเจาะโรงงานนะครับในส่วนของบานประตูนะครับบานประตูเป็นสีดำนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ดำหมดเลยนะฮะ กระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้คนขับเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกมีนะครับตรงนี้ที่วางแก้วก็มีในส่วนของปรับ นะฮะกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับแล้วปรับปิดก็ไฟฟ้า ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ3ก้านแบบนี้เลยสวยๆนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับตรงนี้จะเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานวิทยุ AM FM ได้ปกติเลยนะครับนะแอร์ก็เป็นแอร์หมุนนะครับนะเป็นเกียร์ manual นะครับคันนี้เกียร์ manual 5 speed นะครับ manual 5 speed มี ในส่วนของพวกอะแดปเตอร์นะครับคันนี้ก็ครบเลยนะฮะกระจกมองหลังนะครับนะคันนี้กระจกมองหลังพร้อมกระจก เป็นกล้องนะครับกล้องหน้านะครับอันนี้คือแถมเลยนะฮะมีเป็นในส่วนของตัว นะครับเป็นกล้องนะครับกล้องบันทึกด้านหน้านะครับนะ ในส่วนของเพดานเองก็จะเป็นสีเบจนะฮะ สวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับนะในส่วนของ cab นะครับนะ cab ก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะฮะเปิดเลยนะฮะก็ ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับสำหรับ cab แบบนี้นะครับ นะลงง่ายเลยนะครับนะบาน cab ก็จะเป็นเนี่ยบานเดิมนะฮะที่วางแก้วลำโพงนะครับครบ หัวน็อตนะครับนะน็อตไม่ขยับนะตรงนี้ครับน็อตเดิมน็อตเดิมนะฮะน็อตไม่ขยับอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับฝั่ง cab ก็ ตั้งสัมภาระได้นะครับนั่งได้แต่อาจจะอึดอัดไปหน่อยนะครับแต่ว่าตั้งในส่วนของกระเป๋าอะไรก็สะดวกนะฮะสะดวกกับรถ cab นะฮะ ก็นั่งได้เล็กตัวเด็กน้อยๆนะครับเด็กน้อยก็สามารถนั่งได้นะฮะผู้ใหญ่อาจจะแออัดแต่ว่าถามว่านั่งได้ไหมคือนั่งได้นะครับที่พักพิงก็จะเป็นหนังนะครับเบาะหนังเหมือนกันนะฮะตรงนี้ สวยๆเลยนะครับ ก็ปิดง่ายนะครับ ในส่วนของรถก็ปิดง่าย นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับนะกระบะหลังในส่วนของกระบะหลังนะครับมาเริ่มที่ ล้อหลังก่อนนะครับนะล้อหลังก็จะเป็นล้อออทานี่นะครับเป็นดัมเบรกนะครับนะเป็นล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็ก6รูนะครับในส่วนของตัวยางก็จะเป็นโอทานี่นะครับขอบ 16 ปี 2021 นะครับดอกยาง 90% นะฮะใช้งานได้อีกหลายปี ในส่วนของซุ้มล้อ ในส่วนของภายในของตัวรถโครงสร้างคลาสซีต่างๆ โลโก้เห็นชัดเจน รหัสเห็นชัดเจนนะครับนะคันนี้นะครับมีอะไหล่นะครับมียางอะไหล่แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมืออย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะฮะแต่ว่ามีนะครับในส่วนของตัวยางอะไหล่และอุปกรณ์เครื่องมือนะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับคันนี้จะเป็นยกตัวสูงนะครับ Prerunner นะฮะเป็นยกตัวสูงด้วยนะฮะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านในนะครับแม็กไลเนอร์เป็นเดิมจากโรงงานนะครับของ Toyota นะครับนะครับอยู่ในสภาพดีเยี่ยมนะฮะอยู่ในสภาพดีเยี่ยมนะครับไม่มีรอยขีดขาดนะครับในส่วนของแม็กไลเนอร์นะฮะ ในส่วนของ ด้านท้ายนะครับนะด้านท้ายก็จะเป็นไฟนะครับไฟไฮโดรเจนหรือไฟหลอดไส้นะครับนะโลโก้ครบ Hilux ตัว E Vigo Champ ตัว Toyota นะครับนะกระบะหลังไฟเบรกดวงที่3นะครับที่เปิดก็เป็นโครเมียมนะครับตามบันไดด้าน ทำบันไดล่างก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีโครเมียมนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างของตัวรถนะครับนะสวยๆกันอย่างนี้เลยนะฮะ ในส่วนของโครงสร้างนะครับนะโครงสร้างแน่นอนครับเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะฮะ น็อตไม่ขยับนะครับตรงนี้ในส่วนของด้านท้ายนะครับเห็นกันชัดเจนในส่วนของด้านท้ายแล้วก็ในส่วนของกระบะเองนะครับนะกระบะสวยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งหลังปล่อยรถอย่างแน่นอนนะฮะคันนี้นะฮะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวหัวน็อตฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับไม่ขยับเลย นะครับสนใจนะครับสนใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดของรถได้เลยนะครับเบอร์ปักหมุดไว้นะฮะ RD Used Car 0621837570 นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ ซุ้มล้อภายในรายละเอียดของตัวรถนะครับงามๆนะครับรถงามๆเลยนะฮะคันนี้งามๆเลยนะครับ นะ ก็สนใจยังไงนะฮะถ้าลูกค้ากำลังมองหารถกระบะนะครับรถกระบะตัวสูงยี่ห้อโตโยต้านะครับนะเป็นตัวแคปด้วยนะครับไว้ใช้งานไว้บรรทุกของ นะครับไว้ใช้งานต่างจังหวัดคันนี้คือหนึ่งคัน นะราคาก็ค่อนข้างที่จับจองได้นะครับราคาก็ ค่อนข้างดีเลยนะครับนะกับตัว Toyota นะครับนะ Toyota Hilux Vigo Champ 2.5 นะครับตัว E Smart Cab Prerunner นะฮะคันนี้ปี 2014 นะครับเครื่องยนต์ D4D นะครับ VN Turbo นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่144 แรงม้ากับราคาเพียงแค่ 425,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ผ่อนสบายๆ 4,000 ต่อเดือนนะครับ 4,000 ต่อเดือนนะครับสนใจยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ นะ สำหรับห้องเครื่องยนต์ของเจ้า Toyota Hilux Vigo 2.5 ตัว E คันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับดีเซลเดิมจากโรงงานเป็นเครื่องยนต์ D4D นะครับ D4D VN Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 144 แรงม้า ในส่วนของรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะครับเดิมๆจากโรงงานอย่างแน่นอนมีเบรก ABS นะครับนะเรามาดูในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับตรงนี้นะครับไม่ขยับนะฮะหัวน็อตไม่ขยับโครงสร้างของรถยังเดิมๆอยู่นะครับไม่มีประวัติการชนหนักจากด้านหน้าหรือการดัดแปลงของโครงสร้างอย่างแน่นอนนะครับนะ หัวน็อตไม่ขยับ QC Mark ยังอยู่นะอยู่ในสภาพดีเยี่ยมนะครับไม่เคยถอดในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ นะเรื่องของเหลวนะครับเราดูแลทุกอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็น น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเบรกทุกอย่างเราดูแลให้นะครับไม่มีเสียงในเรื่องของตัวสายพานนะครับนะเครื่องยนต์เดินเรียบเดินปกตินะฮะ ตัวสติกเกอร์ของตัวรถนะครับยังอยู่นะฮะได้แบตเตอรี่ของ Panasonic ด้วยนะครับขนาดใหญ่นะคันนี้นะฮะ สวยๆเลยนะครับนะเป็นแบตเตอรี่นะครับ กึ่นนะฮะเป็นแบตเตอรี่กึ่นด้วยนะครับในส่วนของแผ่นเพจนะฮะแผ่นเพจอยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้วยนะครับ แผ่นเพจนะใส่ลักมอกต่างๆนะก็ในส่วนของตัวหัวน็อตไม่ขยับเลยนะฮะ ฝากระโปรงนะครับนะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะ รอยซีลก็ยังรอยซีลเป็นรอยซีลเดิมอยู่นะครับนะ สนใจคันนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับนะกับตัว Toyota Hilux Vigo 2.5e Smart Cab Prerunner คันนี้ปี 2014 นะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยกับรถกระบะนะใช้งานภายในครอบครัวใช้งานต่างจังหวัดหรือใช้งานในเมืองก็ยังใช้ได้อยู่นะครับกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวเลขไมล์กันนะครับคันนี้นะฮะ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 90,000 นะครับ 91,645 นะครับโอ้โหรถไมล์น้อยมากนะครับรถยังไม่ถึงแสนเลยนะฮะกับรถปี 2014 คันนี้นะครับ รีบมาจับจองกันได้เลยนะครับรถไมล์น้อยจริงๆนะคันนี้นะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ นะอย่าพลาดเลยนะฮะ รถแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับไมล์น้อยแบบนี้นะครับ มีกันไม่เยอะนะครับนะมีกันไม่เยอะ นะฮะก็สอบถามได้นะฮะรีบๆเข้ามาจองได้เลยนะครับ นะโทรหาผมนะครับนะ RD Used Car 0621837570 นะครับรถสวยๆแบบนี้เข้ามาแล้วนะครับ นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับนะเครดิตดีฟรีดาวน์ซื้อสดก็ได้นะครับนะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับเรามีบริการนะครับของทางศูนย์จำหน่ายรถมือสองของต้นยูสคาร์นะครับนะในเรื่องของเราดูแลกันหลังการขาย 3 เดือนนะฮะแล้วก็เราฟรีประกันในเรื่องของฉุกเฉินบนท้องถนน 1 ปีเต็มนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดสปาห้องโดยสารขัดรถเก็บงานเราเก็บทุกอย่างนะครับ ลูกค้าเข้ามาไม่ต้องเก็บงานเพิ่มนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะสนใจยังไงนะครับนะกำลังมองหาคันนี้เข้ามาดูรถนะ test รถนะครับหรือไม่ก็มาขับรถจริงก็ได้นะครับ ทดลองการขับได้เลยนะครับฝ่ายอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo นะครับแชมป์โฉมแชมป์ 2.5e นะเป็นตัว Smart Cab ยกตัวสูงนะครับคันนี้เป็นตัว cab ยกสูงปี 2014 นะครับเครื่องยนต์ดีเซลเดิมจากโรงงานนะครับนะสวยๆแบบนี้ปี 2014 นะครับราคาขายนะครับ 425,000 บาทนะครับ 425,000 บาทเท่านั้นเองผ่อน 4,000 นะครับนะฝากด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube RD Used Car หรือจะเป็นเพจ RD Used Car นะครับสามารถที่จะติดตามผลงานการอัปเดตของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเพจและ YouTube ครับเรามีการอัปเดตกันทุกวันนะครับนะคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตามชมได้เลยนะครับนะวันนี้ผมนะครับ RD Used Car ขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ